ช่างภาพค่ะ เฉพาะช่างภาพนะคะ ขาไม่ต้องค่ะ ขาไม่ต้อง ขาไม่ต้องค่ะที่เดิม
นะคะ มือถือไม่ออก
เฉพาะกล้องค่ะขา
นะคะแล้วก็เป็นเกียรติเป็นอย่างยิ่งนะคะที่ได้มามีโอกาส มาพูดคุยกับทุกท่านนะคะแล้วก็เศรษฐกิจทุกวันนี้นะคะสถานการณ์ภาษี สถานการณ์ต่างๆที่เข้ามาสถานการณ์ของเสถียรภาพ ของในเรื่องของการเมืองของบ้านเราด้วยไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของภัยคุกคามจากภายนอกนะคะเรื่องของความมั่นคงด้วยนะคะแต่ดิฉันก็มั่นใจเป็นอย่างยิ่งว่าเอกภาพเสถียรภาพของพรรคร่วมรัฐบาลนี่แหละค่ะที่จะทำให้เราชนะทุกสิ่งผ่านพ้นทุกอย่างไปได้ ชนะที่พูดถึงนี่ก็คือชนะในเรื่องของการที่เราจะสามารถรักษาอธิปไตยของเราไว้ได้นะคะแล้วก็สามารถรักษาผลประโยชน์ของประเทศชาติแล้วก็พี่น้องประชาชนค่ะอันนี้คือสิ่งที่สำคัญที่สุดค่ะ ในวันนี้เองนะคะถึงดิฉันจะไม่ได้มามีโอกาสทำหน้าที่ของนายกรัฐมนตรีนะคะแต่ว่าก็ขอให้ทุกท่านมั่นใจค่ะว่าไม่มีสักนาทีนะคะที่รู้สึกว่าจะวางภาระหรือทิ้งภาระเรื่องพี่น้องประชาชนไว้อย่างน้อยเองดิฉันเป็นรัฐมนตรีวัฒนธรรมนะคะก็ยังคิดถึงช่องทางในการที่จะทำประโยชน์ให้กับพี่น้องประชาชนเสมอแล้วก็ดิฉันเชื่อเป็นอย่างยิ่งว่านี่ก็คือเจตนารมณ์ของทุกๆท่านเช่นกันนะคะเพราะฉะนั้นนี่แหละค่ะก็คือความแข็งแรงของพรรคร่วมรัฐบาลเราค่ะมั่นใจ อีกเรื่องนะคะ ในเรื่องของเจตนาอันบริสุทธิ์ที่จะ รักษาไว้ซึ่งชีวิต ของพี่น้องประชาชนรักษาไว้ซึ่งชีวิตของเจ้าหน้าที่ของทหาร นะคะแล้วก็การยึดหลัก ในเรื่องของ สันติวิธี เป็นสิ่งที่สำคัญแล้วก็หวังว่าสิ่งพวกนี้จะสามารถ พิสูจน์ในเรื่องของกระบวนการต่างๆได้และดิฉันก็จะได้มีโอกาสกลับมานะคะทำเพื่อพี่น้องประชาชนรับใช้พี่น้องประชาชนรับใช้สถาบันแล้วก็ได้มีโอกาสกลับมาทำงานร่วมกับทุกท่านอีกครั้งค่ะ แน่นอนว่าวันนี้ก็เป็นการทักทายสั้นๆบนเวทีนะคะแต่ขอให้มั่นใจว่าดิฉันเองมั่นใจในตัวทุกท่านว่าหลังจากที่เรามีการปรับเปลี่ยนครม.คณะใหม่มานี้แล้วดิฉันเชื่อมั่นในตัวของทุกๆท่านนะคะว่าเราจะทำ ทุกอย่างเพื่อประเทศชาติแล้วก็พี่น้องประชาชนแล้วก็จะทำมันอย่างถูกต้องด้วยดิฉันมั่นใจเป็นอย่างยิ่งค่ะต้องขอขอบคุณมากๆและดิฉันรู้สึกเป็นเกียรติที่ได้ร่วมงานกับทุกท่านค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณท่านนายก
ท่านครับ
ทุกท่านยืนอยู่บนเวทีก่อนนะครับยังขออนุญาตยังไม่ ขอเชิญตัวแทนพรรคประชาธิปัตย์นะครับท่านสุรินทร์ปาลาเล่ครับ ขอเชิญขึ้นบนเวทีด้วยครับ คุณทุกท่านครับก็ เชิญทุกท่านกลับไปรับประทานอาหารนะครับมีท่านเดียวที่ห้ามไปครับคือท่านอดีตนายกทักษิณครับ
บาลที่แข็งกันได้อย่างเปิดเผยอย่างสบายใจนะคะเพราะว่าจริงเรามีเจตนารมณ์มีเป้าหมายร่วม
มือถือไม่ออก
You need me, 'cause the tears in your eyes saying you never leave me. But that you said you'd catch me whenever I fall. You say you scared you see nothing at all.
ครับก็
When you say nothing at all. But when you hold me near, you down I cry. Try to say I can never define. What's you say between you? Oh, all day long I can hear people talking on the me. There's tears in your eyes, saying you never leave me. And touch your hand said you capture me whenever I fall. I can never explain what I hear when you don't say a thing.
การทางการเมืองเหมือนวันนี้ exactly ตอนนั้นผมมาช่วยราชการอยู่กับท่านรัฐมนตรีปรีดาพัฒนถาบุตร ซึ่งเป็นรัฐมนตรีสำนักนายกคนเดียวสมัยก่อน